สองทีมยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีก อังกฤษ ได้แก่ ปืนใหญ่ อาร์เซน่อล และเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยอาร์เซน่อลสามารถเปิดบ้านต้อนรับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยสกอร์ 2-0 ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คืนฟอร์มเก่งถล่มสโลวานบราติสลาว่า 4-0 อย่างขาดลอย อาร์เซน่อลโชว์ฟอร์มเด็ดเชือดเปแอสเช 2-0 ในเกมที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม อาร์เซน่อลเริ่มต้นเกมได้อย่างแข็งแกร่ง โดยได้ประตูนำจาก KaiHavertz ในนาทีที่ 20 จากการเปิดบอลเข้ากลางของ LeandroTrossard ต่อด้วยประตูที่ 2 จากจังหวะฟรีคิกที่ BukayoSaka เปิดบอลจน GianluigiDonnarumma พลาดทำให้ทีมขึ้นนำ 2-0 ในนาทีที่ 35 แม้ในครึ่งหลังเปแอสเชพยายามครองบอลและบุกเข้าทำประตู แต่ก็ไม่สามารถทำลายแนวรับของอาร์เซน่อลได้ ทำให้จบเกมด้วยชัยชนะของเจ้าบ้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้คืนฟอร์มสุดโหด ถล่มสโลวานบราติสลาว่า 4-0 อีกคู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องออกไปเยือนสโลวานบราติสลาว่า ทีมจากสโลวาเกีย ทีมของ PepGuardiola โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เริ่มจากการทำประตูโดย IlkayGundogan ในนาทีที่ 8 ตามด้วย PhilFoden ในนาทีที่ 15 ในครึ่งหลังแมนซิตี้ยังคงเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่อง และมาได้อีก 2 ประตูจาก ErlingHaaland ในนาทีที่ 58 และดาวรุ่ง JamesMcAtee ในนาทีที่ 74 ทำให้จบเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มไป 4-0 คว้าชัยชนะอย่างสวยงาม